เอาละครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับพบกับผม WangZiJao นะครับวันนี้เนี่ยผมเพิ่งเล่น Apex เอ้ยเล่นไม่ใช่ Apex สิ Fortnite นะครับ Fortnite วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเติมเหรียญ V-Bucks นะครับผมอ่า V-Bucks หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ห้าร้อย หรือ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า นะครับในที่นี้เนี่ยผมจะเติมในราคาที่ถูกกว่านั้นคือผมจะไปซื้อตัวละครเลยนะครับอ่านี่มันจะใช้ตังค์เลยนะครับจะใช้ตังค์ในการซื้อเลยไม่ต้องใช้เหรียญ V-Bucks นะครับผมในที่นี้เนี่ยผมจะซื้อเจ้านี่นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนี่เราแล้วเราก็จะได้เจ้านี่มานะครับมันเติมเหมือนกันเลยนะครับผมในที่นี้นะครับสมมุติว่าเติมเป็น V-Bucks ล่ะอ่ะ สมมติผมกดให้ดูแล้วกันกดค้างใช่ไหมมันก็จะเหมือนกันเลยนะครับมันก็เหมือนเมื่อกี้ที่ผมทำเลยครับมีอ่ะกดไป แล้วกดค้างไว้นะครับปุ๊บ พอกดมาหน้านี้นะครับผมมันก็จะมีให้เรานะครับเลือกว่าเอ้ยเราจะเติมผ่านอะไรนะครับมันจะผ่าน Epic Game นะครับผมเนี่ยมันจะมี PayPal มีการ์ดนี้นะครับแต่ว่าในที่นี้ผมจะเติมผ่าน credit card ครับหรือว่าทุกคนสามารถใช้บัตรใน True Wallet ได้นะครับผมอ่าถ้าเกิดว่าใครใช้ True Wallet เนี่ยก็เอาเลขบัตรเนี้ยตรงนี้นะครับตามตัวอย่างภาพเนี่ยเอามาใส่ได้เลยนะครับผมส่วนใครมีบัตรอะไรก็ใช้ไปเลยนะครับส่วนผมเนี่ยจะยกตัวอย่างเป็นบัตร Visa นะครับผมอ่าเอาละครับตรงเนี้ยพอเราใส่เสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับมันจะขึ้นชื่อของเราว่าเออเป็นอะไรนะครับในที่นี้ผมเป็นบัตรวีซ่าตรงนี้คือเขาบอกว่าเออเราจะจดจำการเอ้ยเราเราจะบันทึกการซื้อนี่ไหมนะครับคือครั้งหน้าเนี่ยเราก็ไม่ต้องใส่นะครับในที่นี้เนี่ยคือ ผมจะไม่ไม่นะครับผมอ่าเอาละครับก็คือเราจะอันนี้คือราคาที่เราต้องจ่ายนะครับรวมแวตอะไรพวกนี้นะครับอ่าหนึ่งร้อยบาทอ่าผมก็กดตรงนี้ไปเลยนะครับปึ๊บ นี่นะครับมันก็จะขึ้นว่าเอ้ย thank you นะครับผมอ่าแล้วเราก็จะได้เจ้าหนี้มานะครับของนี้แล้วก็เงินเงินในบัญชีเราเนี่ยก็จะถูกตัดไปนะครับผมอ่าประมาณนี้เอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราเติมถ้าเออถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเออก็ก่อนจะจากไปก็จัด Battle Pass สักหน่อยแล้วกัน